Recharging my shield. We have the benefits. <laughs> we are inside the oh. ring. Thank you. Come extra supplies here. Excellent. Marking our surroundings. Healing my hands. Extended light mag here. This upgrade will give me the edge my mm. ย่าอยากเล่นสนายไวสัตวเมื่อกี้แม่งไม่น่าทิ้งสุิเนีวเลย ข้างบนมีอะไรปะออ้ข้างบนดูนะไม่รูเ้เอ๊ยมีไม่ได้กระเป๋าอยู่นะ ม,มีมีคนมาแล้ว

Absolutely disgusting. Methods. Well done. We won't hear you up. I'll click on my phone. My a key. I have located a loot vault over there. I have the make bless the old father. They're I will go up. What Huh? ไม่ก็เมื่อกี้เราหันหน้าไปฝ yeah ั่งเอไปอีกทางนึงไองกูกูหันหน้าไปอีกทางนึงไงขวากูัวคนมาน่แถวนี้ไอ้ย่ายันคีฟอยู่ไหนลูกพ่ออยู่เดี๋ยวแลละตรงมีสัต์ตาบอดแหละ เพื่อนวิ่งไปเอาแล้วอะ <c oughs> เอาเลย <c oughs> เอาเลยเดี๋ยวอยหาที่ <c oughs>

มีคนขับรถด้เย uh, uh oh oh oh. right. yup. right. ี่ยแลวมันกินเสียงเยียและว่าเหมือกคนขับรถเลยเฮ้ยดูดนูดูดนูน่าจะไอดอบรับลายปะไอ่ย่ที่ขาไม่หรอแอดอบตรงนั้นนะอ๋อสามท้อง ยังไม่เจ็บด้วยเจอเพียงเพียงอยงยังไม่เจอจ้ายังไม่เจอแล้วยังไม่เจอเพราะว่ามันไม่ทิ้งขอมันเก็บทิ้ไม่สั่งกะบอกนี่ The trail to Scotty. Let catch us ก็ต่อไป จมันประชดทาเหมือนตอนนั้นไงเยี่ยมีทองอะดอกเต็ื้นอี้หน

ยังไว่ชัดไม่เจอใครเลยไ <c oughs> อ้เเจอแค่ตีเดียวแต่ก่อนเองเขาคืออ่ไนอะ He had me run to a Why, yes, I see a line over there. there. <laughs> <laughs> we got forty five on the clock. Sublime. What back without. เดาทำทำไมวะนั่น,นไปเราทำสายเลยปะได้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 ยูเลยเกลี่นบินไปเลยอฮ้ยยกคนชุบมันยืนบนอะไรอ่ะดูดิหอย้ยหินง่ายไม่หรอก ไอ้แกมนอยู่ข้างบนเพื่อนมีระเบิดปะวะกูไม่ได้เก็บระเบิดมาด้วย มันจัดจริงรีบมีกมีก บอกหอดเลยเหรออ,อ,อ,อุ้ยอะไรอะอเผาเรื่องม่วงไอ้เหี้ยมึงไปซื้อมาเนะี่ยมัออย้อมันมันมันมีที่ซื้อปืนอยู่เคเมือลล้โอเลร์อะ oh man โรบ้าฝัาง่งไหนขวามือฝั่งนี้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 แต่มือตรงไหนวะใช่ปะใช่เห,หรอเฮ้ยใช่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  ไม่ีหลบกูได้ไลมรบต่อรับต่อเออจัดเพื่อนจัดเพื่อนสวยเพื่อนไอ้ย่าโอ๊ย อ้อมซ้ายที่บอกวะหรือมันไปโผล่ตรงไหนวะอ้อมซ้าย ไม่มีที่เล่นเลยเฮียไม,มย่ไม่มีที่เล่นเลยเฮียไอ้สาสกูมองข้างล่างแม่งโล่งโจ้งเลย